ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมโนเนม วันนี้ผมก็จะมาเล่น ROV Mode CaranoChess นะครับผม
I let my fists do the talking. It's my time to shine.
วันนี้ผมตั้งใจจะมาเล่น Norman นะครับผม ผมว่ามันไต่แรงง่ายนะครับ เผ่านี้เดี๋ยวต้นเกมผมจะเอาเป็น ตัว
I will stop.
Shadow Hand มาก่อนนะครับผม
Battle is life.
เอามาแบกต้น เกม ก่อนนะครับ
I'll let my fists do the talking.
Battle is life.
Talk to the whip. Aim. Fire.
You have no idea.
ตอนนี้ Shadow Hand ยังไม่ได้นะครับ ต้องรอ เอมิลี่เนาะ อีกหนึ่งตัว
Aim.
เดี๋ยวต้องรอเว็บนี้ต้องดูก่อนนะครับ ว่าจะมีเอมิลี่ให้ไหมตอนนี้ฟาเรนก็มาแล้วนะครับผม
The
I'll let my fists do the talking.
ตอนนี้เอมิลี่มาแล้วนะครับผม
What is my
แล้วก็ฟารินอีกหนึ่งตัวฟาริน2ดาวครับ
I'll let my fists do the talking.
ตอนนี้ Shadow Hand เราครบแล้วนะ แต่ตานี้ผมยังไม่ลงนะครับผม ผมใช้เป็นเวเลสไปก่อนนะครับ เอมิลี่ก็มาอีกตัวแล้วนะครับผม
What is my target?
ตอนนี้เราก็ลงได้4ตัวแล้วนะ แต่ผม ยังไม่ลงเอมิลี่นะ ครับ
Shall I compare thee to a summer's day?
ผมลงเป็นฟาเรนก่อนนะ
What is
ตอนนี้ผมคิดว่าเราต้นเกมเราชนะสบายๆแล้วนะครับผม
You ready for this?
ตอนนี้ผมรอเอมิลี่2ดาวนะ ผมถึงจะลง ให้มันได้ Shadow Hand นะครับ แต่ตอนนี้ผมลงเป็นเอา Norman 3 ก่อนเนาะ เป็น Norman 3 ครับ ตอนนี้ก็ได้เอมิลี่2ดาวแล้ว
Battle is life.
Master of the secret martial art.
ตอนนี้ผมก็ได้เป็น2 fighter แล้วก็4 Norman แล้วก็3 Shadow Hand นะครับ ตอนนี้ผมว่าต้นเกมผมได้ยาวๆเลยตอนนี้ ชนะรัวๆแน่ ถ้าเจ็บก็เจ็บไม่เยอะนะครับตอนนี้ ต้นเกมเราสบายเลยตอนนี้
The fragrance of romance is true.
What is my
I'll let my
ตอนนี้
No matter how strong the wind,
แรดเรา จะ 3 ดาวแล้วนะครับ อีก2ตัวนะได้3ดาวนะตอนนี้ผมจะไม่เอาไวโอเลตนะครับผม แต่ผมก็จะ
Aim?
เก็บมาไว้ก่อนนะครับ
Fire.
เผื่อเทนไม่ออกเนาะ เพราะว่าผมจะใช้ เทนในตอน late game นะครับ เพราะว่าเทนมันโหดกว่าเนาะ แต่ถ้าคนชอบตัว ไวโอเลตหรือบัตเตอร์ฟลายก็ใช้ได้นะครับ ถ้าใครจะเล่นตามผมเนาะ แต่ผมชอบเทนมากกว่านะ ตอนนี้ support เราก็มา2ตัวแล้วนะครับ
Who wants to play a game?
Someone help me with this wind!
ตอนนี้ผมว่าผมจะเล่น เป็น Norman Support เนาะ ผมจะให้ใครดีวะ เพน่ามาแล้วนะ ตอนต้น เกมผมลืมไป
Only you can prevent glade fires.
ว่าผมต้องเอาเพน่าด้วยนะครับ ผมเพิ่งนึกได้ว่าผมจะเล่นสี support ด้วยเนาะ
I will not be blown away!
ของ ผมโยกอย่างนี้แล้วกัน ไม่รู้ว่าจะโอเคไหมนะครับ ใบมันไม่ ยังไงอะ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ผมไม่ชอบ อยากได้สมุดเขียวสักเล่มนึง แต่ตอนนี้ต้นเกมใครก็ได้นะจ๊ะ เฮ้ย ไวโอยิงตาย2เลยเหรอวะ ไวโอมึงจะโหดไปไหนเนี่ย ไวโอเขาโหดมากเลยนะครับ ยิงตายทีละ2 ตอนนี้จะขายใครดีเนี่ย ขายเอมิลี่ออกก่อนนะครับ แรดมาแล้ว แรดตอนนี้เราเหลืออีก1ตัวเนาะ จะได้3ดาวแล้ว เจอ Norman เหมือนกันนะครับผม เฮ้ย ไหวไหมเนี่ย ไหวนะครับ ไหว นึกว่าจะไม่ไหว เห็น คาเฟนี่ซา skill แล้ว ฟอร์เรนมาแล้ว ฟอร์เรนเหลือ อีก 2ตัวเหมือนกัน
What is my target?
เวเลสผมไม่เอาเนาะ เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวผมจะขายออกละ ตอนนี้มีแรดจะ3ดาว ฟอร์เรน เจอที่นี้ไหวไหม อ๋อ ฟอร์เรนเดอะแบก แทง ฟอร์เรนเราแบกนะครับผม ตอนนี้ได้3ดาวแล้วนะ แรดเรา3ดาวแล้ว ตอนนี้เราจะหาฟอร์เรน ตอนนี้เหลือ support แค่ตัวเดียวเนาะ เหลือเป็นเซฟิล่า เราก็จะได้4 support แล้วนะครับ ถ้าเซฟิล่ามาผมจะเอา ตัวไหนออกดีเนี่ย อ๋อ เหลือเวเลสที่ยังอยู่เนาะ ผมจะขายเวเลสแล้วก็ คิวเลนผมก็จะเอาออกนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเดี๋ยวมันจะไป late game แล้ว ตอนนี้เซฟิล่ามาแล้ว
Magic pervades everything. Water is the origin of all life.
ตอนนี้ครบแล้ว ผมลงเลย
I am the voice of the voiceless.
ลงตาแรกจะไหวไหมเนี่ย ตอนนี้ผมกลัวไม่ไหวนะครับ ผมลงไปก่อน ผมไม่แน่ใจ ลองดู เพราะว่ามันมีตัวหนึ่งดาว3ตัวเนาะ ไม่แน่นะครับ เผื่อฟอร์เรนแบกอีกตาหนึ่ง
I
เจอที่แอด ไหวไหม ทำไมมันไม่เห็นตัวนั้น ฮายาเตะ skill รัวๆเลย โอ้โห ไม่รอดนะครับ เรียบร้อย โรงเรียนจีน นี่ ให้แรดนี่แหละ ให้แรดมันยืนนานๆหน่อย เทนเรา มาแล้ว
Justice reigns supreme.
เดี๋ยวนะผมจะเปลี่ยนเลยดีไหม ผมจะเปลี่ยนกับไวโอเลตเลยปะ เปลี่ยนเลยแล้วกันนะครับ ผมว่าเทนน่าจะแบกกว่าเนาะ ให้มันได้ใช้ skill สัก skill หนึ่งก็ยังดีนะ ผมว่าน่าจะได้ใช้อยู่นะครับ เพราะว่ามันมี support 4เนาะ โอ้โห เลือดไม่ลดครึ่งเลย เทน ก็โอเคนะครับผม เจอตี้ไกลอ้าวอ๋อ ตีสุดท้ายไปหวั่นเลย ตายไปแล้ว
Magic pervades everything.
หาเทนมาอีกตัว แล้ว
Justice reigns supreme.
อีกตัวหนึ่งผมก็จะได้เทน2ดาวแล้ว พอเทน2ดาวเราก็ ยัดของนิดหน่อยก็พอนะครับ เพราะว่ามันเป็น skill เป็นวงกว้างเหมือนกันเนาะ แล้วก็แรงด้วยนะครับ ยอนตีไปตีมาตัวเองตายนะครับผม มาดิ เดอะแบก2ตัวนะครับ แรดกับฟลอเรนติโน ตอนนี้ฟลอเรนผมยังหาไม่เจอเลยนะ อีก2ตัวนะครับ ตอนนี้เทนเรามา2ดาวแล้ว เดี๋ยวผมต้องโยกของให้เทนนิดนึงนะ เอาอะไรดีเนี่ย ทันไหม เอาเวลาไม่ทันแล้ว เดี๋ยวค่อยโยกแล้วกันนะครับ ไม่ทันละ skill สักทีเทน ทีเดียวพอเลย โอ้โห ไม่ได้ skill เลยเทน เทนเขายังได้ skill 1ทีนะเมื่อกี้เนี่ย ต่อยแรด โอ้โห รอดไหม รอด รอด บอกเลยว่ารอด รอดดี ตอนนี้ตายไปแล้ว2นะจ๊ะ เหลืออีก6ตี้เนาะ
You ready for
Do you need...
I am the voice of the voiceless.
เดี๋ยวเอาไวโอเลตลงแจมๆไปก่อนนะครับ ตัวสุดท้ายผมจะ เอาตัวอะไร
Only you can prevent glade fires.
ดีเนี่ย มันเศษ1ตัวนะครับ ถ้าเราเล่น Norman 6 Norman แล้วก็4 Support มันจะเศษอยู่ตัวหนึ่งนะ แล้วแต่คนชอบนะครับ จะเอาตัวไหนลงหรือ แต่ผมตอนนี้ผมคิดก่อนว่าผมจะลงอะไรดี ผมต้องกดไปเรื่อยๆนะครับ ตัวไหนออกผมก็จะเล่นตัวนั้นนะ
Magic pervades everything.
เซลฟิล่า มาลอตเหรอ เอ้ยมา7แล้ว ยังไม่มีนะครับ
The fragrance of romance is truly intoxicating.
เคียว ใช้เทนไป ไม่ได้ยกของให้เทนเลย ลืมไป ไม่เป็นไรนะครับผม ขอให้เทนยืนได้นิดนึง damage เขาแรงเหมือนกันนะเทน อ๋อ ผมเจอแล้ว ตัวจะเล่น ม้านะครับ ม้า เดอะแบก เดอะแบก ม้าแบกนะ โอ้โห เยสเค skill หมู่ทีเดียว เรียบร้อยโรงเรียนจีนแน่เลยเนี่ย อะไรครับเนี่ย โดน skill หมู่ทีเดียวนะจ๊ะ ไปหวันเลย เรียบร้อยโรงเรียนจีนอีกรอบ ตอนนี้ผมหาสมุดนะ มาแล้วสมุดฟ้า เอาสมุดเขียว ใส่แม่งเทนไปเลย การเวทใส่เทนไปอีก
Justice.
เทนเดอะแบกนะครับผม
No matter how strong the wind, I will not be blown away. Phew.
ที่หนึ่งต้องเป็นของเรานะจังหวะนี้ มาดิ เทนใส่ skill ทีนึงดิ ฟาด ตึ้ม เทนเราฟาดทีหน้าสั่นนะครับ ฟาด บึ้ม โอ้โห มาหลอดตายเลย มาดิ โอ้โห เทนผมแบกจัด ฟอเรน3ดาวแล้ว ตอนนี้ผมหาม้าไม่เจอนะครับ ต้องหาม้า
What is my target?
ม้าอยู่ไหน เจอม้าแล้ว ม้าลงมา ม้าลงมา ใส่เคียวให้ไป ใส่อันเดียวพอ
A.
ตีที่1เลยเนี่ย ที่1เหรอ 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 ทุบไปทีนึง บอม บอกแล้ว เทนโหดนะครับผม เทนโหดมาก
Only you can prevent glade fires.
ม้ามาอีกตัว สอนม้า ม้า2ดาว โอ้โห ยังไม่มานะครับ ต้องหาต่อไปนะ ถ้าได้ม้า2ดาวนี่ก็จบแล้วแหละ ตัวแบก4ตัวนะ เอาอะไรเทนไม่ลงเลย เลือดเทนไม่ลดเลยนะครับ เพราะว่ามีฮิวกับ2ตัวด้วยเนาะ ไปหวั่นจ้า ทุบไปทีนึง ยังกระโดดหนีอีก มันร้ายจริงๆ เรียบร้อยครับ ตายไปอีกตี้หนึ่งนะ ตอนนี้เหลือแค่3ตี้นะครับ ตี้ผม ก็จะเหลือแค่2เนาะ ถ้าไม่นับผมด้วยเนี่ย โอ้โห วอลขาดมา2ดาวแล้ว จบข่าวเลย
Only you can prevent glade fires.
โอ้โห อาริส2ดาว จบแล้ว แค่นี้ก็ ผมว่าน่าจะจบแล้วนะ ตอนนี้ใครก็เอาเราไม่ลงแล้ว ขอสมุดอีกสักเล่มหนึ่งเถอะ ให้วอลขาดหน่อยนะ อ่ะ เหลือแค่2ตีเนี่ย 2ตาจบไหม ถ้าเราชนะรวดนะ ม้า เอาอะไรให้ม้าดี ตีเร็วให้ม้า สมุด ผมอยากแยกสมุดเขียวมาจากเทนนะ แต่เทนตอนนี้เขาถึกมากนะครับ มันตีแทบเลือดไม่ลดอะหา3ดาวต่อไป โดดมาอย่างนี้ เทนสับไปทีดิ โอ้โห ม้าเขายืนนานเหมือนกันนะ เทนยังอยู่ เทนยังอยู่ บอกแล้ว เทนยังถึก เทนยังถึก ตีเขาก็โหดเหมือนกันนะ เทนมาอีกแล้ว ถ้าเทน3ดาวอยากจะบอกว่า ใครจะชนะผม แต่มันจะถึงไหมไม่รู้นะครับ ชนะตานี้น่า ถ้าเหลือ3ดาว2ตัวน่าจะจบนะ ผมเอาสมุดให้ม้าดีกว่า ตัวนี้ให้ น่าจะจบแหละ ผมว่าน่าจะจบนะ แทง จั่ว แทง จั่ว โอ้โห เป็นไงครับ ฟอเรนแทง2 ตาย2ตัว แทงอีก ตายอีกครับ น่าจะจบแหละ ม้าไปตบแหละ โอ้โห จบข่าวเลย เรียบร้อย ผมว่าโหดนะครับ 6 Norman 4 Support แล้วก็เราเอาม้ามาแจม 1 ตัวเนาะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวมากเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม และถ้าใครมี เผ่าไหนแนะนำผมนะ คอมเมนต์ได้นะครับผม ใต้คลิปเลยครับ เดี๋ยวผมจะดูแล้วผม อาจจะไปทำคลิปให้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ